มาเด้อพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กยายทิพย์เสร็จแล้วจ้า แกงผักขี้เหล็กใส่หนังเด้อพี่น้อง เหมือนแน่จักน้อยพี่น้อง ใส่หนังงัว ใส่ต้นหอมผักชีลาวพี่น้อง ใส่อีตู มาได้อจ้าเด้อแซ่บๆน้ำยายทิพย์จ้า ต้มขี้เหล็กพี่น้อง ไก่แกงเนาะพี่น้องเนาะยายทิพย์ก็ต้มร่วมกันไปเลยกับหนังมันจะได้เปื่อยพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้มพร้อมกันไปเลย จังบ่ได้เสียเวลาพี่น้อง ยายทิพย์มาเฮ็ดอันใดบ่ที่บ่คือหมู่ดอก พอดีหนังเปื่อยผักขี้เหล็กก็เซาขมพอดีเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องแกงผักขี้เหล็กยายทิพย์ต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มใส่หนังพร้อมที่เดียวเลยพี่น้อง หนังงัวพี่น้อง จัดการแกงเลยพี่น้อง น่าน่ายายทิพย์ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว สมัยสมัยท่านสมัยพี่น้อง ต้องมานั่งยองคือสมัยตะกี้ นั่ง ใส่หลายหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ใส่หลายหลายมันก็สิบ่แซ่บ เฮ็ดแบบง่ายๆยายทิพย์บ่ได้เฮ็ดยากพี่น้อง แกงกินเองบ่ต้องพิถีพิถัน ใส่เลยพี่น้อง ลงไป ใส่ตะไคร้ยายทิพย์ก็สิตำพริกให้พี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ยแกง แกงผักขี้เหล็ก ง่ายๆพี่น้อง เอ้ย ใส่ไปเลย ใส่ปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าลงไปเลย ยังมาตั้งไฟที่เดียวพี่น้อง ยายทิพย์ก็ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง เพราะยายทิพย์บ่มักขี้เหล็ก ตั้งไฟเลยพี่น้อง อืมหั่นหอมพี่น้อง หั่นแล้วยายทิพย์ก็จะไปล้าง แข็งเขาเดะออก แก่หลายมันก็หยำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งอ่อน อยากให้แก่ๆมันอร่อย ใส่ ผักร่วมกันไปเลยพี่น้อง ไม่ต้องเสียเวลาหลายเที่ย <laughs> ไปตู้ก็ร่วมกันไปเลยพี่น้องยังไงเขาก็ใส่พร้อมกันอยู่แล้ว ใส่บัตรสิบตัวพร้อมกันเลยล่ะ พิธีที่สองเลยยายที่เฮ็ดกินเอง เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิไปล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปล้างก่อน ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจังฮอบเบิ่งกันเลยพี่น้อง เดือดแล้วจ้า แกงผักขี้เหล็กยายทิพย์ก็เดือดแล้ว ยายทิพย์ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วพี่น้อง คันบ่พอเราก็ใส่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวซิมกัน บ่พอเราก็ใส่ใหม่ แกงผักขี้เหล็กต้องมันนัวน้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง นัวน้ำปลาร้ามันก็ต้องแซ่บ ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่รสดีน้อยนึง แกงง่ายๆแกงง่ายๆสไตล์ยายทิพย์ อืมแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว ใส่ผักลงไปเลย ต้นหอมผักอีตูผักชีลาวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย จะได้หอมๆแซ่บๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง เด้อ เสร็จแล้วจ้าแกงผักขี้เหล็กยายทิพย์ กินข้าวนำยายทิพย์เด้อจ้าเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับแกงขี้เหล็กพี่น้อง ก่อนอื่นก็จ้ำน้ำก่อน แซ่บๆน้ำยายทิพย์เด้อ แซ่บคักพี่น้อง หนังก็ต้มเปื่อยๆ พี่น้อง